สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นุชเชื่อแน่ว่าทุกๆคนยังคงต้องจ่ายค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ตกันเหมือนเดิมทุกๆเดือน และเรายิ่งต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้น ถ้ามีลูกหลานต้องเรียนออนไลน์ ต้องใช้อินเทอร์เน็ต หรือเราติดต่อธุรกิจติดต่อกับคนที่เรารัก เนื่องจากว่าเราต้องห่างไกลกันสักพัก ด้วยเหตุปัจจัยของโรคระบาดโรคโควิด วันนี้ถ้าเกิดว่าเราจ่ายค่าโทรสมมุติเดือนละสามร้อย ปีหนึ่งก็ สามพันหกร้อย บาท ถ้าเดือนละห้าร้อย ปีหนึ่งก็ หกพัน บาท ถ้าเดือนละ หนึ่งพัน ปีหนึ่งก็ หมื่นสองพัน ถ้า สองพัน ปีหนึ่งก็ สองหมื่นสี่พัน และนุชเชื่อแน่ว่าบางท่านอาจจะจ่ายถึงเดือนละ สามพัน สี่พัน หรือมากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับกิจการหรือธุรกิจที่เขาต้องใช้โทรศัพท์ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ทุกๆวัน วันนี้ดีไหมคะ เราเปลี่ยนมาจ่ายที่ระบบของ ไอ ที เอส ของบริษัท Top Up Tourist เป็นแพลตฟอร์มที่เราสามารถสร้างรายได้จากการใช้อินเทอร์เน็ตใช้โทรศัพท์ เราใช้ดีเราบอกต่อ แนะนำให้คนที่เรารัก แนะนำให้เพื่อนที่เรารู้จักมาใช้ในแพลตฟอร์มของ ไอ ที เอส นอกจากประหยัดแล้ว เรายังสามารถสร้างรายได้เป็นเงินไหลเข้ามาให้กับครอบครัวอีกช่องทางหนึ่ง วันนี้แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส สามารถสร้างรายได้จากค่าเน็ต ค่าโทรศัพท์ หรือแม้ว่ากระทั่งการดีลร้านค้า ร้านเสื้อผ้า ร้านตัดผม โรงแรม ร้านอาหารต่างๆที่เราไปใช้ และเราชื่นชอบ เราประทับใจ เราต้องการที่จะดีลเข้ามาในระบบแพลตฟอร์มของ ไอ ที เอส การดีลร้านค้าต่างๆเหล่านี้ ในขณะที่สมาชิก Top Up Tourist ไปใช้บริการร้านค้าเหล่านั้น เราที่เป็นคนแนะนำก็มีรายได้กลับเข้ามาในกระเป๋าอีกช่องทางหนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะ แพลตฟอร์มดีๆแบบนี้นุชอยากให้คนไทยเราทุกคนได้ใช้และได้มาร่วมประหยัดค่าเน็ตค่าโทรศัพท์เหมือนเหมือนกันแล้วการประหยัดครั้งนี้เราก็มีรายได้ย้อนกลับคืนมาให้เราด้วยเหมือนกัน หากคุณสนใจสามารถติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณได้นะคะ สวัสดีค่ะ